สวัสดีจ้าทุกคนเราได้ดอกหายากมา ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ มันงานนี้มีขาย โชคดีมากเลยวันนี้ โชคดีมาก แถมหม้ออันนี้มันก็มาขายด้วยนั้นเนี่ย ราคาไม่ค่อยแพงมากอะ แล้วมันเอาไปทำอะไรได้วะ แล้วเจ๊จะเข้าไป มาปลูกกันเถอะ ปลูกตรงไหนดี สวนเราแบบ นานๆเริ่มรกแล้วอ่ะ ต้องลบของออกอีกแล้ว จะลบดอกที่แบบมันหมดจิตรกรรมนี้เราจะลบพวกดอกไม้ออกนะ เสียใจมากเลย ไม่ทันจิตรกรรม ยังไม่ได้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นเลยอะ ได้แค่ไอ้แมลงตัวนั้นน่ะ เล่นไม่ทันอะ ว่ามันปลูกดีกว่า อ่าฮะ สติกเกอร์ เนี่ย ใช้5อันเลย มีเยอะ แล้วมันแรงมันจะมาขวาง วางไปเลย5อัน ไม่ครบละ ฉันไม่ปลูกหรอก เสียได้ของ โอ้ยค้างแหลกๆมาก โอ้ย ไม่ชอบสถานเลย ทำอะไรดี ทำไมเราเงินเยอะแล้วทำไมเราไปอยู่ด้านล่างล่ะ อันนี้สงสัยมากเลย เดี๋ยววันนี้จะไปขโมยเงินเพื่อนมานะ จะเข้ารหัสเพื่อน ใช่ เราจะขโมยเงินมัน เพราะว่าเราให้เงินมันไป9ที ไม่รู้ว่ามันจะใช้หมดไหม ถ้าหมดขอเอาคืนละกัน เพราะว่าเราเอาเงินมันมา เพราะเงินมันเงินน้อยให้เงินมันไป วิ มีด้วยเหรอ เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บ เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บ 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 ไม่มีอะไรทำเลยอะ มากระโดดเล่นรั้วเนี่ย ไม่ค่อยชินกับรั้วนี้เลย อันนี้มันติดสถานะอะไรเพิ่มไหมเนี่ย มันติดได้แค่นี้เหรอ มันก็ติดไม่ครบนะ มันขาดอะไรไปไหม มันมีน้ำผึ้งด้วยอะนะ แล้วทำไมไม่ไอหุ่นยนต์มาทำไมมันไม่เอามาติดผลนี้ หรือว่าผลนี้ก็ได้ นี่มี2ผลแล้ว ราคายังไม่ถึงเลย ไม่ถึง100 ล้าน ที่ถึง100 ล้านจะให้อันนี้นะ เพราะอันนี้เพิ่งปลูก แล้วไอ้นั้นปลูกมานานแล้ว ราคามันได้แค่ 2,000 ล้าน เฮ้ย 2 ล้าน พี่200 ล้าน อือฮึพูดผิด พูดผิด พูดผิดอีกแล้ว มีอะไรมั่ง มันจะเต็มเลยว่ามันลบออกยังไงวะ ที่จริงไม่อยากลบออกเลยนะ สายซื้อมา อยากลบอันนี้ออกมากเลย ใช่ เหยียบกด อ๋อ มันลบทีละหนึ่ง เหยียบ ลบออกไปเลย ไม่ใช้ละ ของแรๆก็เยอะนะ ทำให้อะไรเนี่ย พี่ทำอะไรของยูนี้ เนี่ยกดผิดละ หายตัว โอ้ยค้าง ค้าง โอ้ย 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 What ยัง พิมพ์ว่าอะไร อะไร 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 พิมพ์อาจจะยัง จบก็ได้ จบก็ได้